สวัสดีทุกท่าน ผมกลับมาถึงบ้านก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะท่าน เพิ่งจะมีเวลาว่างถ่ายตอนเกือบ 4 ทุ่มไม่ใช่เกือบ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่า ตอนนี้ 4 ทุ่มกว่านะท่าน 4 ทุ่ม 6 นาทีนะครับ นี่ 4 ทุ่ม 7 นาทีแล้ว นี่ทุกท่าน ของชิ้นใหญ่ 2 ลังนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะขนเข้าไปไว้ในโกดังก่อนนะครับ เดี๋ยวขนเข้าไปไว้ในห้องเก็บของก่อน มาถึงก็เห็นมันวางไว้อยู่ตรงนี้แล้ว ยังไม่ได้ดูเลยว่าเป็นของใครนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขนเข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูว่าเป็นของใครนะ <coughs> เพราะว่ามันดึกแล้วนะท่าน ผมเพิ่งจะลงคลิปเสร็จทุกคลิปนะทุกท่าน ตอนแรกผมว่าจะทำคลิปข่าวดี เดี๋ยวเอาไว้ทำพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนะทุกท่าน วันนี้กลับบ้านช้าด้วยแหละนะครับ คนบ้าเห็ดเนี่ยไปหาเห็ดกับผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยกลับบ้านช้านิดนึง ปกติบ่าย 3 โมงเนี่ยเราจะกลับกันแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยหาเห็ดอยู่ก็เลยกลับ กว่าจะกลับบ้านนะ ประมาณ 17 นาฬิกาวันนี้ ก็กลับมาถึงบ้านก็กินข้าวอาบน้ำลงคลิปลงอะไรเสร็จ เพิ่งจะเสร็จคลิปสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ ตอน 4 ทุ่ม ก็เลยมาทำคลิปนี้ต่อนะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณ 4 ทุ่มครึ่งแหละ กว่าจะเสร็จคลิปนี้ เอา เป็นของส่งมาถึงใครเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ไม่มีเขียนบอกว่าส่งถึงไหน เดี๋ยวหาดูก่อนนะทุกท่าน โอ้ นี่ไง มันมีฉลากมันอยู่ตรงนี้ ของส่งมาถึงนัยโพธิบ้านยายไร โอ้ บ้านยายไร บ้านสามพี่น้องนะครับ โอ้ บ้านสามพี่น้องนะทุกท่าน เข้าไปไว้ข้างในก่อน ยังไม่ได้ดูว่ามันคืออะไร กางเกงก็เหมือนจะหลุดตูด มัดซะก่อน หลังนี้ล่ะ ลังนี้ มาถึงยายไรเหมือนกัน บ้านยายไร โอ้ สองลังเลยนะท่าน โอ้ อะไรเนาะ หนักนะ หนักมาก โอ้ โอ้ หนัก หนักลึกเลย อ่ะ โอเค ปิดล็อกประตู เก็บกุญแจรถหรือยัง เช็คดูก่อน เก็บหรือยังกุญแจรถ กุญแจรถเก็บแล้ว ล็อกประตูได้ ทุกท่าน มีคลิปที่จะทำอีก มีอยู่นะท่าน อีกประมาณสองสามคลิปอยู่ แต่ว่าดึกแล้ว พอก่อน พักผ่อนซะบ้างพี่น้องเอ้ย ดึกแล้ว ดึกแล้ว พรุ่งนี้ต้องกลับ พรุ่งนี้ต้องกลับเร็วหน่อย เพราะถ้าเรากลับช้านี่ มันจะไม่มีเวลาทำอะไรอยู่บ้าน มันจะดึก นะ มันจะดึก เพราะฉะนั้นต้องกลับสักบ่าย 3 หรือไม่ก็ 4 โมง บ่าย 3 นั่นแหละ ดีแล้ว บ่าย 3 โมงก็คือกลับเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปปูที่นอนให้อาหลงก่อน อาหลงก็จะไม่นอนเหมือนหมาทั่วไปนะท่าน ไม่รู้ไปตรงไหนแล้วตอนนี้ หลง ไม่รู้ไปไหน แต่ว่านางจะขึ้นมานอนในรถคันนี้นะฮะ ต้องปูที่นอนให้นาง ถ้าไม่ปูเนี่ย นางก็จะนอนแบบนี้แหละ นางก็จะนอนแบบรถเปล่าๆ นี่แหละ ก่อนเข้านอนเนี่ย ผมจะปูที่นอนให้นางซะก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่นางวางคานนะ อันวางคอนะทุกท่าน เวลานางนอนแล้วนางจะเอาคอมาพาดตรงนี้ นี่พาดตรงนี้ นอนมาปุ๊บเอาคอมาพาดตรงนี้ ก็เลยต้องปูให้นางตรงนั้น มันคล้ายๆ เป็นหมอน ไม่รู้ตอนนี้ไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆ อยู่ น่าจะนอนอยู่แถวๆ นี้แหละ สักพักดึกๆ นางจะขึ้นนะทุกท่าน นางจะขึ้นรถนะ อ๋อ แล้วก็สองตายายเอาควายขึ้นมาแล้วนะทุกท่าน โน่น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  ไปนอนเฝ้าควาย หลง หนูไม่ขึ้นรถนอนเหรอกะกะ นอนเฝ้าควายนะท่าน ทั้งไอ้หลง ทั้งไอ้จีจี้ มึงมานอนอะไรตรงนี้นะ ไปขึ้นรถเร็ว ปูที่นอนให้แล้วนะ มาเฝ้าควายเหรอ โอ้ นอนเฝ้าควาย เออ หลง ไป ไปขึ้นรถเร็ว ปูที่นอนให้แล้ว ไป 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 ไปขึ้นรถ ไปทางโน้น ขึ้นรถน่ะ ไปทางโน้น ขึ้นรถอยู่ทางโน้น ไป ไปขึ้นรถ เออ ไปขึ้นไปนอนบนรถ ไป มันดึกแล้ว ไปขึ้นไปนอนบนรถ ต้องให้ตาม ไป ขึ้นไป รถอยู่ทางนี้ เลี้ยว ไป ขึ้นไปบนรถ รถอยู่ทางนี้ ขึ้นไปนอนบนรถ นี่ นี่ รถคันนี้ รถคันนี้ ไม่ใช่คันนั้น มันรถคันนี้ มันใช่ที่ไหนล่ะรถคันนั้น ไปรถคันนู้น รถคันนู้น ไปขึ้นรถ ใช่ไหม มันใช่ไหม รถคันนี้น่ะ มันนอนได้ไหม มันนอนไม่ได้ อ่ะ นอนลง ถ้างั้น นั่งลง นั่ง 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 ไม่ต้องดมมาก นั่งลง นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่งสิ นั่น มันฝืนคำสั่ง นั่งลง นั่ง นั่งลง มันฝืน มันเฉย มันเพิกเฉย มันต้องลงโทษหรือเปล่านี่ ไม่ฟังคำสั่งนี่ ฮะ นั่งลง จะนั่งดีๆ หรือนั่งลง นั่ง นอน นอนลง นอน นอนลง นอนยังไงนอนอะ นอนยังไงนอนอะ นอน นอนลง เออ นอน นอนสิ อย่าต่อต้านนะ เข้าใจไหม ต่อต้านมันไม่ดีนะ มันต้องฟังนะ เวลาพ่อพูดนะ รถคันโน้นปูที่นอนให้แล้ว เออ ถ้าอยากนอนรถคันโน้นก็ขึ้นไปนอน เออ มีลูกเป็นหมานี่ก็แบบนี้แหละท่าน อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ครับผม จะล้างไม้ล้างมือก่อนเข้านอนนะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ